ถ้าเดินตรงไปมันจะเป็นซุ้มอาหาร
เป็นซุ้มอาหารแล้วมีซุ้มอย่างอื่นไหมครับ
มีค่ะก็จะมี
อ่ะไป แบตเหลือเยอะไหมเมื่อคืนลืมชาร์จ ไม่เป็นไร ก็พามาเยี่ยมชมงาน กาชาดนะครับครบ100น่าจะ100 ปีเขาบอกนะ อากาศกำลังดีผมคิดว่าวันนี้เป็นวันแรก บ่าย 5 โมงพระเทพจะมาเปิดงานด้วยนะครับถ้าใครเข้ามาอย่าใช้รถส่วนตัวนะครับให้ถ้ามีรถส่วนตัวรถส่วนตัวจอดข้างนอก รอบนี้ผมหาวนหา45 นาทีก็ไม่มีที่จอดแปลว่าต้อง ไปจอดที่อื่น และนั่งขนส่งสาธารณะเข้ามาหรือวินมอเตอร์ไซค์อย่างผมเข้ามา ร้านอาหารสภากาชาดไทย
นี่ขอบคุณมากเลยนะครับ
ระวังนะ
เอาไปส่งไปส่ง
ไม่ต้องมองกล้องก็ได้ครับถือไว้เฉยๆ
เช็คนะครับว่าข้างในของแท้หรือเปล่านะครับผมก็อาจจะใส่พวกเศษขยะเข้าไป ได้หมดครับได้หมดครับได้หมดครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอเคครับมาครับ
ร้านอาหาร อันนี้จากกระทรวง
เชิญครับเชิญครับ
ต่างประเทศครับโชว์หน่อยครับ อะไรนี่ แจกทีวีกันเลยเหรอครับ
ต้องฝึกสัมภาษณ์เลยครับไปซื้อสลากแบบนี้มาทั้งหมดกี่บูธนะครับ บูธแรกซื้อทั้งหมดกี่ใบ เข้ามาบูธแรกซื้อใบเดียวและรางวัลใหญ่ออกครับผมโอ้โห
นี่จะเป็นครั้งแรก ที่ผมจะมีทีวีอยู่ที่บ้าน
พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีนะฮะ นึกว่าแบบไปเป็นหลายๆซุ้มและไม่ซุ้มแรกและซื้อใบแรกด้วยและรางวัลที่หนึ่งก็ออกเลยตู้ไหนครับ
ใช่ใช่
ไขมาจากตู้ไหนครับ
ตู้ที่เท่าไหร่คะ
ตู้ล่างสุดตู้ล่างที่สองโอ้โห
ซื้อกี่ไข่คะไข่เดียว
ไข่เดียวซื้อบูธแรกนะครับบูธแรกใบแรกเดินเข้าไปในงานแล้วเพิ่งซื้อแล้วก็ได้เลยนะครับ
เปิดไม่ได้ โอ้โหต้องไปซื้ออีกใบหนึ่ง
สุดยอดครับผม
ตอนนี้ขอรางวัลที่หนึ่งนะคะภรรยาท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศนะคะให้เกียรติมามอบรางวัลให้ด้วยตัวเองนะคะ
ขออนุญาต เย้
เย้ กระทรวงต่างประเทศนะคะรางวัลที่หนึ่งออกแล้
รางวัลที่หนึ่งใน
ว
part ช่วงเช้านะครับใน part เช้า
บ่ายสามบ่ายสามเท่านั้น
part เช้า
โอ้โหเราไม่ได้ เราไม่ได้อุบอิบอะไรไว้เลยนะคะเนี่ยเราใส่รางวัลจริง ๆนะคะ
เพิ่งเดินเข้ามาในงานกาชาดเดินเข้ามาในบูธแรกกระทรวงการต่างประเทศ ซื้อสลากแค่ใบเดียว แล้วไปไขครับผมรางวัลที่หนึ่งออกเลย
ออกแล้วนะคะซัมซุงเย
ยิน้ดีด้วยครับยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะเอาเชิญเลย เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะไข่ยังอยู่อีกเยอะนะคะเชิญไปซื้อสลากจับไข่ได้ค่ะ
แต่ว่ารางวัลที่2
ก็เดี๋ยวจับเอง
3 4 5 6 7 8 9 10 มันยังมีอยู่
เดี๋ยวมาเอาเองใช่ไหมคะ
อ่าฮะเก็บเอาไว้นะครับเซ็นชื่อเอาไว้โอเค ชื่ออะไรเขียนชื่อไปด้วย
เบอร์โทรศัพท์ด้วยก็ได้ค่ะถ้าคุณไม่มาเอาเราก็ไม่โทรกลับ
อ่าฮะเขียนเบอร์ด้วยเขียนเบอร์ด้วยเขียนเบอร์โทรจะเก็บไว้ด้วย
เขียนชื่อและเบอร์โทรของ
อ่าฮะ
ผู้โชคดีนะคะ ก้าวเท้าเข้ามาสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งเราออกแล้วนะคะกระทรวงต่างประเทศนะคะบ่าย 3เท่านั้นเองท่านคิดดูก็ยังมีเวลาอีกถึง4 ทุ่มรางวัลเราต้องออกหมดแน่ๆเลยถ้าไข่เราขายหมดใช่ไหม
จริงๆก็ต้องบอกว่ารางวัลของเราเนี่ยมันเป็นแบบมีภาคเช้าภาค
ใช่มี
เช้ากับ
ภาคบ่ายใช
เย็น ใช่ค่รับซึ่งอันนี้ของตอนเช้าเนี่ยออกแล้วรางวัลที่หนึ่ง
ออกไปแล้วครบเห็นไหมล่ะคะวันแรกโชคดีสำหรับผู้ยังไม่ได้ถามชื่อเขาเลยชื่อคุณป้าอะไรอ่ะ
สมรศรีครับผมครับ
เขาสมรศรีจริงป่ะ
ไม่ใช่ ลืมสัมภาษณ์
ได้เลยนะคะ ป้าสมรศรีเหรอคะโหตั้งชื่อ
แต่ว่า
โอเค เอาแล้วค่ะ30 บาทเท่านั้นนะคะไข่นำโชคนะคะเชิญเลยค่ะ รางวัลที่1ออกแล้วนะคะของกระทรวงการต่างประเทศรีบๆนะคะแค่30 บาทได้ซัมซุงไปแล้วนะคะได้ซัมซุงเป็นหมื่นเลยนะคะราคาเป็นหมื่นเลย แล้วเขาซื้อกันตั๋วกันตรงไหนคะเนี่ย
ข้างหน้านี่ครับผมข้างหน้าครับ
ตั๋วอยู่ด้านหน้าตั๋วอยู่ด้านหน้าเดินเข้ามาไม่ต้องลังเลดูทำหน้าสิ
สำหรับสลากบัวแก้วนะครับผมหนึ่งการหมุนไข่ของเราเนี่ยนะครับเราคิด30 บาทแต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อ4ใบนะครับท่านซื้อ4ใบ
เกิดอะไรขึ้น
รับเราคิดเงินแค่120 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะครับ มันไม่ได้ถูกไปกว่าเดิมเลยนะฮะโอเคนะฮะ เรียนเชิญเลยนะครับผมรางวัลอื่นๆยังมีอยู่
แต่ ถ้าอยากโดนลดราคานะคะเดินเข้ามาที่ทางด้าน
ด้านในต้องบอกนะครับว่าในส่วนของบูธกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเรามีหลายๆอย่างที่ให้ท่านได้เข้ามาเที่ยวกัน่
สินค้ามือสอง เอาเดิน ใช ใช่
ซ้ายมือด้านในเรามีการเรียกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าย่อมๆ
เล็ กๆ little little
ราคาถูกๆเสื้อผ้าตัวละ100
เลยค่ะเชิญเลยค่ะเร็ว
200 300 500กระเป๋าแบรนด์เนม
ใช
used like new นะครับผม
่
80% up แน่นอนนะครับใหม่
ผ้าไหมทั้งไทยและทั้งเทศประเทศ ไม่แน่นะคะประเทศอื่นอาจจะทำผ้าไหมไม่เป็นนะคะของไทยนะคะผ้าไหมไทยนะคะเชิญเลยค่ะ
ใช่ครับผม
อย่าลังเลค่ะเดินเข้ามาเลยซื้อตั๋วเข้ามาเลยนะคะ
โอเค
ใบละ30
เราต้องคุยกับเขาว่า Can you understand in Thai language?
อ๋อฮะ
Yeah โอเคไม่ให้ทุกคนฟังเลยตัวของสำเนียงเราอาจจะไม่ได้ Do you understand Thai language?
โอ้สมกับเป็นกระทรวงต่างประเทศมากเลย
นะครับผมนะครับโอ
สมกับ้
ย
โอเคเนี่ยค่ะ ค่ะ
ด้านในกำลังชุลมุนนะครับ เอาละครับผมนะครับเรียนเชิญนะครับนี่คือเสียงจากบูธกระทรวงการต่างประเทศนะครับ รบกวนสอบถาม ทางกองหนังสือเดินทางหน่อยครับตอนนี้คิวเหลืออีกกี่คิวครับ เหลืออีก50สำหรับใครที่อยากทำพาสปอร์ต ไม่อยากเดินทางไปไกลๆนู่นนั่นนี่มาเที่ยวงานกาชาดแล้วเพียงแค่คุณมีบัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวท่านสามารถเข้ามาทำหนังสือเดินทางเล่มใหม่ที่นี่ได้ครับนะฮะตอนนี้ยังเหลืออีก50 คิวด้วยกันนะครับเหลืออีก50 คิว รางวัลที่5ออกแล้วโอ้โหทำไมมันออกบ่อยจังวะตรงนี้1ออกแล้ว5ออกต่อ พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีมันคืออะไรครับรางวัลที่5คือ รางวัลที่5คือพัดลมโตชิบ้า 180,000 นิ้วครับผม มันใหญ่เลยขนาดนั้นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนคุณพี่ชื่ออะไรครับ คุณพึ่งซื้อสลากพวงแก้วของเราไปกี่ใบครับ5 ใบโอ้โหโคตรคุ้มเลยนะฮะ ขอเรียนเชิญตัวแทนจากทางฝั่งของกระทรวงการต่างประเทศมาถ่ายภาพส่งมอบของรางวัลหน่อยครับเชิญครับใครก็ได้ครับใครก็ได้ นะฮะ เรียนเชิญครับผมนะครับ
เป็นกลไกโบราณฮะ
ครับผมท่านภรรยาท่าน
100 ปีครับเราอีก100 ปี
ผู้ช่วยรัฐมนตรีเกียรติครับผมครับ หนักนะครับผมถ่ายกับทางภรรยาท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมนะฮะ นี่คือซื้อแค่5 ใบนะครับผมนะครับแล้วก็ได้เลยนะครับลงทุนแค่150 บาทฝากไว้ก่อนเขียนชื่อพี่ไว้ก่อนได้ไหมเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้ดีใจด้วยนะครับผมปรบมือปรบมือ
โอ้โห อะไรจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วน้อง
หนึ่งเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นี้5ตามออกไปอีกแล้วนะครับ
นี่เบอร์5นะคะออกแล้วค่ะเบอร์1ก็ไปแล้วเบอร์ 5ตามมาติด
เดี๋ยว ให้คุณพี่เขาเขียนรายละเอียด
ชื่อคุณอะไรคะ
คุณพึ่งครับคุณพึ่ง
อ๋อคุณพึ่ง โชคดีมาก